เฮ้ย หลามอยู่นี่ว่ะ
ถอยได้ปะ ลาก่อนนะน้อง โอ้โห
มันบวกอยู่ไงกูเลยต้องรีบมาซ้อนก่อน คอนกูเติมอยู่
ได้สวย
เอ๊ะ โอ้ยเฮ้ย แนวหน้าแนวหน้ามันแค่
อยู่วะ
อะไร
สวยสวยสวยโดนโดนโดน
โดน
สวยสวย
โดนโดนมันพลิกมันพลิกมันจ่ายพลิก ยัดเลยยัดเลยหมดแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยวดันล่าง
ไปเฮ้ยหลาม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 
ดันกลางไปให้
ตายตายหลามตายหลามตายมีคลิปมีคลิปมีคลิป
หลามไม่ใช่ปัญหา อืมกูออกคอซีซีกันเลยรองเท้าเนี่ยไอ้เฮียดูทรงละ
โอ้ยโดนสโลว์หนึ่ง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 จัดเลย
เอ้ยเอลสูเปิดมานัดแรกว่าวว่าวเลยนะเรา เป็นหลังที่ดีเป็นหลังที่ดี เอ้ยนัดที่สองก็ยังว่าวโอ้โหเป็นหลังที่ดีเป็นหลังที่ดี
สโลว์ไปดิ เอาตายนะเอาตายนะเอาตายนะ
เอ้ย หลังวินี่ว่ะ
ถอยได้ปะ ลาก่อนนะน้อง
โอ้โหไม่เอาหิ่งห้อยไปน่าหวั่นไส้ว่ะ
มามีคนมามีคนมามีคนมา
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย กลับเลยกลับเลย นี่บอกได้อยู่ โอ้ยกลางสามไม่จ้าเอ้ย
อืม
ลงไปแล้วเอลสุ
กูสี่ละ
โอ้
เฮ้ย
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
กูโดนเลยสัตว์เอ้ยบอมเอ้ยโอเค
โอ้ย
สูงนะจ้าถอย
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเลือดนักล่า เลือดนักล่ามันบอกให้กูเล่นต่อ
ปล่อยเถอะมึงปล่อยมันไปมึงยังมึงตาย มันไม่
เมื่อกี้ไปห้ามกูฟิกแล้วเลือดนักล่
<laughs>
เมื่อกี้จริงๆเราโซนมังกรได้ก่อนเราน่าจะไปเล่นตรงมังกรเว้ย เนี่ยเสียดาย
ไอ้ที่นี่หลายรอบมากนะ
กูสี่ก่อนด้วย
โอ้โห
เดี๋ยวพี่รีก่อนแล้วกันมินแม่งเลือดน้อยว่ะ ไอ้นั่นวามพอดีเลย
ฉลามขึ้น
อืมโอเคเห็นแล้ว
บน
เออฮอนคิวสองน่าจะมีเงินอยู่อะ
มึงโดนไปดิไอ้หลามมึงโดนไปดิ ดาร์กไหมมังกรไหมสักตัวไหมเพื่อนไม่เอาเลยเหรอ
มันบวกอยู่ไงกูเลยต้องรีบมาซ้อนก่อน ฮอนกูเติมอยู่
ได้สวย
เย้
มังกรเลยเพื่อน
กูเห็นมึงมาแล้วกูตันเลย
ตัวมึงน่ารำคาญตัวมึงอะ
ไม่มีลากออก
ระวัง
เอาทำไมต้องออกโอ้
โอ้ยรับเอลสูเต็มเต็ม
โอ้ไม่รู้จะโซนอะไร
เฮ้ย ป่ามันไม่ยอมมาเอาไอ้เหี้ยโอ้โหกูจะตายอยู่แล้วเนี่ย โว้ยเอ้ย
โอ้
ไม่บวกนะแม่งลีลาเหี้ยไม่ตีที
ได้เลยเลย
โว้ยเอ้ย
มันลงแล้วมันลงแล้ว มันลงแล้วนะ
จะไปเปลี่ยนเน็ตอะ
โอเค
มันลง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 
เออเออดูหลังป้อมอยู่
เยอะนะเยอะนะ
เออ
เคลียร์นี่อยู่
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะมีนเดี๋ยวให้มันเข้ามาเล่นในป้อมเราก็ได้ ปล่อยปล่อยมันไปสู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหว ถ้าไปบวกมินเอาไอ้มุ้งม่วงเข้ามาดิ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ว้ายว่าละ เฮ้ยใจร้อนอ่ะ บาลอนอ่ะ ไปบวกนอกป้อมทำไม
กลางแตกกลางแตกกลางแตกไปอยู่ไปอยู่ลงล่างอยู่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เออไม่ตายด้วยนะ
โอ้
ไอ้เหี้ยบาลอนแม่งตัวกลางเกมไอ้สัตว์ไอ้ห่านี่บวกอย่างเดียวเลย ไปสู้กับฉลามต้นเกมจะสู้ไงวะ
อยากบวกมันอยากบวกไง
มินให้คลิปมาให้คลิปมาให้คลิปมา จะได้ไม่ต้องโดนซูม
กลางสามไอ้ป่าอยู่บนป่าอยู่บน
มินขึ้นกลางเลยมินขึ้นกลางเลยมินขึ้นกลางเลยมิน
กูบอกแล้วนะป่านั่นน่ะ นี่ระบอยหน้ากู ป่าอยู่บน
อืมทำไม เหมือนโดนอะไรครอบเลยตอนนี้ ครอบหัว
An ally has been defeated.
อืม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอ้ย มันติดเลยเหรอรถถังคันเดียว
นั่นตีก็ได้นะ
เมื่อกี้มันมีสามเลยเหรออ่ะทำไมมันเร็วจัง
ตีอยู่เว้ย
มือไปแล้ว
ไม่เคลียร์ให้ได้อยู่ ถอยมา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 
พอมินถอยมาถอยมาตีหมดแล้วมิน
ได้เคลียร์ให้ได้เคลียร์เราได้เคลียร์เราได้
มาแล้วไอ้ไบรอนเอ้ยไม่ใช่ฉลาม
โดนมันโป๊กเรื่อยๆอยู่นะ
skill ultimate
พุ่ม
ยังไม่พร้อม
เดี๋ยวเก็บฮันเตอร์อะ
เดียน่าทิ้งบนแล้วเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ออกไป เอ๊ะเอ๊ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ต้องไปละ
หนูผลัก
เยี่ยบน
โอ้ยีน่าแม่ง
ว่าจะได้ไปเคลียร์บนเฉย
ยีน่าแม่งจะโดนอะไรนักหนาวะ
อันตีสองรอบกูเดินเลย <laughs> ต้องปล่อยแล้วอ่ะ
ยีน่าบอกแล้วต้นเกมมันแพ้ ไบรอนแม่งก็ขยันบวกจังเลย มึงแค่มึงรอกลางเกมแล้วมึงออกของแท้งมาเนี่ยไบรอนก็ตีมึงไม่เข้าแล้วไอ้เวน บวกอะไรนักหนาวะ วิรอดไปนะมึงไอ้หลาม
โอ้ย
มัน0-4แล้วอะ ยีน่า ขยันแจกชิบหาย
โดนเต็ม
มินไปอยู่กับเพื่อนอะไรไปอยู่กับเพื่อนอะไร
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เดี๋ยวเล่นเกมลับก่อน เดี๋ยวพี่ไปหา เอ้ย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  อีเอลสูมึงก็มึง
ไม่มีปัญญานะ
รอดไปได้
ระวังติดสองรอบนะเว้ย
เออดอเรียโซนดีไว้ย
น่าโซนกาเมจอยู่เลยเฮีย
อืม
บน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 
ยีน่าแม่งกะแล้วเล่นไม่ได้เลย
ยากที่ผ่านเลยเฮีย มันเล่นไม่ได้เนี่ย
ศัตรูเรียก Dark Slayer
โอ
ไม่ต้องไม่มีติมีติมันต้องเปิดไว้
้
ไม่จะเอาได้อย่างเดียวเลยไหมเฮีย
เอลสู่ขวา แถวเล็ก
โอ้ยยิงโดนกูด้วย
โอ้โหค่อนกลับเลย
โดนกูเฉย
มุมมันแคบไงมันยิงง่าย
แม่มันกูว่าดุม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  โอ้โหโบก
ไหน ยีน่าแม่งสู้ไม่ได้เลยมันไปแจกเขาจนสู้ไม่ได้อะ แต่จริงๆยีน่ามันน่าจะเริ่มสู้ได้แล้วนะเวลเนี้ย
เฮ้ยปิดโดนปิดโดนปิดโดนนั่นปิดหลังหลังเขา
โบไม่น่า
โอ้ รถถังเฉย
ยื้อเลดยื้อเลด
บารอนมันจะไปยืนให้เขาตีเล่นทำไมตรงนั้น
ออกสโลว์ให้แล้วนะ
เหี้ยอะไรเนี่ยเกมรับตลอดไป
บึ้มนะ
อืม เล่นบ่อยแนวรับหมดแล้วเนี่ย
เออ โอ้ยกูเบื่อจริงเลย offlane ที่มั่วซั่วอย่างเงี้ย
เฮ้ยดูเมียตีรอบนึงนะ
อืม ยื้อไป
ดึงยื้อกระจุกกระจุกกับระวังโดนนันติลูเมีย
อดทนอดทน
ต้องดึงขนาดไหนแล้ว
กูเชื่อว่าเลดน่าจะไหว
บาลอนยังไม่ตายเลย
ยีน่าน่าจะเลดไหวอยู่มั้ง
เข้าได้เลย
ไม่รู้ว่ะเพราะว่าเลดแล้วไอ ทีมนู้นมันน่าจะตียีน่าไม่เข้าอ่ะ ปลาฉลามเลดก็ไม่ได้เก่งด้วย คือยีน่ามันไปแจกเยอะเฉยๆอ่ะ หนักกว่ายีน่าคือโบบาลอนกู06แล้วอ่ะเล่นไม่เป็น
มาด้วยกัน
นี่อีตู่โหหน้าไถหินไปไปมามา
ไอ้โบทจะเข้าไอ้โบทจะเข้า
โอ้ยเฮีย แนวหน้าแนวหน้ามันแคบหน่อยวะเอ้ยได้มันจ่ายหมดแล้วนี่
อืม กูตายแล้วนะ
มีตัวอะไรมีบาลอนมีบาเอ้าเฮียบาลอนไอ้เฮียบาลอนมึงไม่เล่นต่อวะไอ้เฮียมัน
โอ้
skill หมดแล้วมึงแม่งปอดแหก ดังได้ปะวะอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไอ้นั่นไอ้หลามเกิดนะไอ้หลามน่าไปอยู่
เออ
มีดอเรียมี
มันมีอิลูเมีย มันมีอีลูเมีย
เมีย
นี่ไงมันเช็คแล้วเนี่ยไม่เช็คแล้ว
อยู่สองรอบเนี่ยปัญหาเลย
ละ อันตีหนึ่งรอบ
มันเช็คนะ
เอาไงอ่ะ
ดังไม่ได้ดังไม่ได้เอาคนเนี่ย
เฮ้ยหลุดแล้วหลุด
ตายตายตายลูก
โอ้ยสวย
ชี้ไม่หิวว่ะ สวย
อะไร
โดน
สวยสวยโดนโดนโดน
สวยสวย
โดนโดนมันฟิกมันฟิกมันจ่ายฟิก ยัดเลยยัดเลยหมดแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวดันล่าง
เฮ้ยเฮ้ยหลาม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 
ดันกลางไปให้
ตายตายหลามตายหลามตายมีคลิปมีคลิปมีคลิป
หลามไม่ใช่ปัญหา
เอลสุ
หนูแทงเอ้ยเอาเลย
เลด
ไม่ไม่ไม่ถอยถอยมาถอยถอยถอยเลย
เลดแล้ว เลดแล้วไม่ใช่ปัญหา
คลิปมันน้อย
ว่าป้อมต่อได้นะ
ได้อยู่
ว่าจบยังได้เลยนะ
กัน
หนูแทงหนูแทงเพราะว่าคลิปมันไอ้นี่
คลิป กัน
ดีดีเมนแทงเอาเลย
อันติกี่วิอันติกี่วิ
แทงแล้ว อันตี13
ตายตายตาย
แทงเข้าแทงเข้า
จบเลยจบเลยจบเลย
จะเลยเลยจะเลย
ระวังลง อ่ะคลิปเข้าแล้วได้จบ
ยิงหลัง ยิงหลังไง
โอ้ยเฮ้ยสมกับความอดทนนะเหี้ยเกมรับรับจุดๆไม่รู้รับกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วไอ้เหี้ย
มันพลาดมันพลาดมันเดินพลาด
รีบไงรีบจบเกินไง
เมียเอลมมันพลาดมา
ฉลามก็มั่นใจเกินนี่อ่ะกลางเกมละอยู่ดีกระโดดใส่หน้าแวน
อ๋อ
ที่มีโลมอยู่ข้างๆไอ้เหี้ย โอ้ไอ้เหี้ยเกมตึง
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Gone and bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop it down low. Let me see you work it out like.